สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียน ผู้รักความก้าวหน้าทางการศึกษา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ คือขั้นตอนการเข้าสมัครเรียนในระบบออนไลน์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียน Kamalasai นะครับ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราได้ เข้าไปสมัครเรียนกันโดยผ่านการคลิก หรือแตะที่ ปุ่ม สมัครเข้าเรียนสีแดงๆนะครับ มา อี พี นี้ หลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยมีบางท่านนะครับ มีบางท่านที่ เหมือนว่าจะสมัครเสร็จเรียบร้อย หรือว่า อยากเข้าไปตรวจเช็คความเรียบร้อยของการสมัครว่าเราสมัครเรียบร้อยหรือยัง เจ้าหน้าที่ ฝ่ายตรวจสอบเอกสารตรวจสอบเอกสารให้เราหรือยังนะครับ คราวนี้ เราจะเข้าไปในส่วนนี้กันนะครับ โดยที่เราจะ มาที่ปุ่มสีเขียวก็คือนักเรียนเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราแตะหรือคลิกเข้าไปที่นักเรียนเข้าสู่ระบบเลยครับ เสร็จแล้วจะมาพาท่านเข้ามายัง หน้าจอล็อกอินเข้าสู่ระบบ ซึ่งจะเป็นส่วนของ ตัวเองนะครับ เป็นส่วนของตัวเอง อ่า เราก็จะกรอกในส่วนแรกนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นรหัสประจำตัว ประชาชนประชาชน สิบสาม หลัก แหม พูดไปก็ลิ้นพันกันไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ กรอกรหัสสมมุติไปนะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด นะครับ นี่คือเลขบัตรสมมุติของผมเองนะครับ แล้ววันก็ตรงนี้ใส่วันเดือนปีเกิดที่เรากรอกนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ไอ้ สอง ห้า สี่ แปด นะครับ ถ้ามั่นใจว่าถูกต้องแล้วให้เราคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ อ่า โอเคนะครับ หน้าจอนะครับ หรือ โปรแกรมก็จะนำเราเข้ามาสู่ หน้า ระบบที่เป็นส่วนของเราเองนะครับ เราสามารถจัดการอะไรได้บ้างนะครับ มีอยู่ ส่วนของแผนการเรียน แตะเข้าไปดูได้ครับ แต่ ในส่วนนี้เราจะจัดการอะไรไม่ได้นะครับ จะแก้ไขในส่วนนี้ไม่ได้นะครับ อ่า จะแก้ไขส่วนนี้ไม่ได้ เช่น ใคร เผื่อมีนักเรียนคนไหน นะครับ เผื่อมีนักเรียนคนไหนที่ ลงในส่วนของห้องเรียนผิดไปนะครับ อันนี้เป็นห้องปกติ นะครับ ห้องเรียนปกติอาจจะมีใครที่ไปอยากไปลงห้องเรียนภาษาจีน แต่บังเอิญว่ากดผิดมาที่ห้องเรียนปกติ อันนี้แอดมิน นะครับ จะต้องลบ ลบ ใบสมัครนี้ออกแล้วท่าน นะครับท่านจะต้องสมัครใหม่แค่เท่านั้นนะครับถึงจะได้ แต่นอกจากส่วนนี้นะครับมาที่ประวัติ ประวัติเราก็สามารถแก้ได้ในส่วนของชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดข้อมูลทั่วไปนะครับส่วนนี้แก้ได้นะครับแก้ไขได้แต่อย่าลืมว่าแก้ไขส่วนใดทุกครั้งจะต้องกดบันทึกข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปที่อยู่ส่วนนี้แก้ได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อว่าทำไปทำมาที่อยู่เราเนี่ยเฮ้ยมันผิดตรงนั้นตรงนี้ลืมใส่ตรงนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขใหม่แล้วก็บันทึกได้ นะครับการศึกษา นะครับการศึกษาเช็คดูอันไหน ผิดไหม อ่าไหนถูกหรือเปล่าชื่ออะไรยังไงนะครับเรากรอกตรงไหนผิดหรือพลาดไปไหมตกไหมก็มาเช็คดูนะครับพอแก้ไขเสร็จก็กดบันทึกข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ อ่าส่วนต่อไปส่วนของผู้ปกครองส่วนนี้นะครับหลายคนก็มีผิด นะครับหลายคนก็ ตกไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับแก้ไขเสร็จก็กดบันทึกอ่าต่อไปส่วนของเอกสาร นะครับส่วนนี้แหละ นะครับบางคนสมัครไปใน ในอ่าในผ่านขั้นตอนการสมัครไปแล้วแต่ยัง แต่ลืมนะครับลืมและนะครับบางคนก็ อาจจะอัปโหลดไฟล์ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังผมจำกัดไฟล์ไว้ที่ อ่าห้าเมกนะครับของโรงของโรงเรียน Kamalasai กำหนดไว้ที่ไม่เกินห้าเมกเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเอกสารต่างๆของเราให้ crop ให้พอดีนะครับ crop ตัดให้มันพอดีกับเอกสาร ที่เราจัดการนะครับมาตรงนี้ใครยังไม่อัพ อัพไฟล์อะไรก็กดที่เลือกไฟล์นะครับไปเลือกไฟล์เสร็จตื้อไฟล์ของเราอยู่ตรงไหนก็ ก็แตะมาเสร็จเรียบร้อยพอเราได้ไฟล์ที่สีเขียวๆตรงนี้นี่คือผมอัพเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีการแก้ไขแต่ถ้าใครยังไม่อัพนะครับก็จะเป็น ก็จะไม่มีสีอะไรนะครับ อ่าพอเราอัพไฟล์เสร็จเรียบร้อยให้ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับให้คลิกที่ดาวน์โหลดให้คลิกที่ดาวน์โหลดนะอันนี้ในส่วนของ อ่ารูปภาพให้เอกสารขออภัยด้วยเอกสารมาถัดมาครับรูปภาพตรงนี้ นะครับรูปภาพตรงนี้ ก็เป็นรูปภาพจะไปอยู่เป็นภาพแทนโปรไฟล์ของเราอย่างตัวอย่างมุมขวาตรงนี้นะครับมุมขวาซึ่งผมได้ใช้รูปนี้ไปถ้าใครยังไม่มีก็ไปเลือกไฟล์รูปภาพเรามานะครับของนักเรียน อ่าขอให้อ่าแนะนำให้เป็นรูปหน้าตรงของนักเรียนที่ โหลดอัปโหลดไปก่อน ก่อนหน้านี้ในส่วนของส่วนเอกสารนะครับอ่าอัปโหลดเสร็จปุ๊บภาพจะมาโชว์อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายส่วนของการพิมพ์เอกสารนะครับในส่วนนี้จะเหมือนกับอันแรกนะครับแผนการเรียนนะครับจะไปอยู่ที่เดียวกับแผนการเรียนนะครับก็คือ เราสามารถที่จะ ดูสถานะนะครับสถานะ การสมัครได้ นะครับเราจะมาเช็คตรงนี้สถานะการสมัครนะครับก็คือสีเดี๋ยวนี้ของของผมเนี่ยยังรอการพิจารณาอยู่นะครับแต่พิจารณาแล้วก็หรือผ่านการพิจารณาก็จะเป็นสีเขียวนะครับเราสามารถแตะเพื่อที่จะดูตัวอย่างการสมัครได้ ตัวอย่างเอกสารสมัครนะครับนี่ของผมก็จะออกมาประมาณนี้เป็น โปรแกรมก็จะแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรานะครับสะดวกสบาย นะครับ นี่
สำหรับ อี พี ที่สองนี้ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ